สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกาญและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้กาญมีรถครอบครัวมานำเสนอนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ 11 ที่นั่งกันเลยนะคะ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวปานกลางนะคะ ไปต่างจังหวัดไม่ต้องไปเช่ารถให้เสียเวลานะคะ แล้วคันนี้เนี่ยออปชั่นเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวกาญพามาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Hyundai H-1 นะคะ 11 ที่นั่งนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะก็คือตัว Deluxe นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยจะเป็นทะเบียนป้ายฟ้านะคะ เป็นรย2นะคะ แล้วปีเนี่ยปีใหม่เลยค่ะ ปี 2016 นะคะ เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ดูจากกระจังหน้าได้เลย จะเป็นรุ่นกระจังหน้าตั้งแล้วนะคะ แล้วราคาพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เนี่ยการขายราคาเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยค่ะการแอบกระซิบเลยนะคะ เกือบ1.7 ล้านเลยนะคะ เพราะว่าออปชันเนี่ยเขามาพร้อมประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคันนะคะทีวี2จอนะคะ แล้วเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะโอ้โหครบมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกาญพามาดูออปชันกันเลยว่าออปชันใหม่ขนาดไหนเข้ามาดูเลยค่ะไมล์เนี่ยเพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆ เข้าศูนย์ตลอดมี book service เดี๋ยวกาญพาไปดูนะคะ ส่วนนี้เลยค่ะ อย่างที่กาญบอกออปชั่นกล้องรอบคันนะคะ นี่กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าตั้งนะคะ จะเป็นโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นของ H1 นะคะ กระจังหน้าอันนี้นะคะ รับกับไฟนะคะ แล้วไฟของฮุนไดเนี่ยเขาใหญ่มากๆเลยนะแล้วกันชนนะคะเข้ากับไฟมากๆเลย แล้วนี่เลยค่ะ กันชนเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกเขาจะเป็น LED นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะริ้วรอยน้อยมากๆคันนี้ แล้วยางนะคะ คันนี้เนี่ยดูได้เลยยางดอกเต็มมากๆนะคะ คันนี้จะเป็นยางของมิชลินนะคะ ปีใหม่มากๆเลยปี 19 กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วแม็กลายนี้จะเป็นแม็กของลายปี 16 แล้วนะคะ ก็คือตัว Minor Change แล้วนะคะ ส่วนนี้เขาจะเป็นสีเดียวกันทั้งคันนะคะ แล้ว เขาเรียกว่ากระจกมองข้างนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นกระจกมองข้างเนี่ยเขาก็จะมีกล้องข้างๆนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะมีกล้องรอบคันก็จะเป็นกล้องนี้เลยค่ะ ซ้ายขวาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนนี้ที่การบอกพิเศษอีกอย่างหนึ่งนี่เลยค่ะ ประตูไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวการเปิดให้ดู ประตูไฟฟ้าเนี่ยจะมาในรุ่นของปี 2016 แล้วจะมีแค่ตัวท็อปตัว Deluxe เท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าจากศูนย์นะคะ โห ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วสบายมากๆ เช่น สมมุตินะคะ เรามีผู้สูงอายุมีเด็กนะคะ สามารถขึ้นไปนั่งโดยที่เราสามารถที่จะเปิดประตูไฟฟ้าให้เขาก็ได้ จะเปิดจากข้างในรถก็ได้นะคะ หรือจากกุญแจรีโมท หรือจะเป็นมือเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้ 3 จุดเลย ง่ายมากๆ นี่ โอ้โห นะคะ หรูหราแล้วยังออปชั่นครบขนาดนี้นะคะ ได้ยางใหม่4เส้นกันเลยนะคะ ปี 2019 และนี่ไฟท้ายเขานะคะ นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็น Hyundai นะคะ รุ่น H1 นะและ H1 เนี่ยก็คือรุ่นของ 11 ที่นั่งนะคะ แล้วเป็นตัวท็อปสุด Deluxe นะคะ อย่างที่การย้ำก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นทะเบียนป้ายฟ้านะคะ เขาเรียกว่ารย2นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยด้วยตัวท็อปออปชั่นนะคะ เขาก็จะมีกล้องหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ครบเลย เดี๋ยวการเปิดให้ดู นี่มันจะดีดขึ้นเองเลยนะคะ เราไม่ต้องเหนื่อยเลย นี่การให้ดูหัวน็อตเลยนะคะ ยังไม่มีการไขนะคะ นี่ดูได้เลยสวยมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยเป็น 11 ที่นั่งนะคะ ถ้าเราจะทำการเลื่อนถอยหลังลงมาก็ง่ายเหมือนกัน นี่เลยค่ะ แค่จับตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อน นี่เขาก็จะตรงล็อกเลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกสภาพใหม่มากๆ เพราะใหม่เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้น เดี๋ยวการพาไปดูภายในเลยค่ะ ว่าจะใหม่ขนาดไปดูกันเลยค่ะ คันนี้เนี่ยสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวการให้ดูทีละอย่างเลยนี่ค่ะ จะเป็นเบาะนะคะ ก็คือถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วเขาจะเป็นรูนะคะ ระบายอากาศได้ดีเลย แล้วส่วนเฉพาะหัวเบาะนะคะ เราเวลาเรานอนหลับหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องกลัวแบบว่าพลิกซ้ายพลิกขวาคอพับคออ่อนกันเลยนะคะ เพราะว่านี้รับศีรษะได้ดีมากๆนะคะแล้วหรือตรงนี้ถ้าใครอยากจะวางของกินชากาแฟนะคะ วางได้เลยนะคะ หรือไม่วางก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นี่นะคะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็คอนโซลนี่ดูคอนโซลเลยค่ะ ใหม่มากๆเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับลายไม้นะคะนี่ค่ะหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว minor change ก็คือเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะก็คือ change นะคะก็จะมีเป็นระบบนำทางนะคะโทรศัพท์วิทยุแล้วก็เป็น minor mode นะคะเช่นเราจะดูกล้องรอบคันนะคะแล้วก็ เดี๋ยวการเปิดกล้องให้ดูนะคะกล้องรอบคันนี่ดูจากข้างหลังนะคะแล้วก็ซ้ายขวาได้เลยนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็นี่ค่ะระบบแอร์นะคะอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นแอร์หลังนะคะถ้าสมมุติว่าไม่มีคนนั่งข้างหลังเรากดไปที่เลข0เลยค่ะนะคะจะได้ประหยัดแอร์นะคะแล้วก็ถ้ามีคนนั่งข้างหลังเราหมุนเลยค่ะอยากจะให้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะหมุนได้เลยแล้วก็รุ่นนี้จะมี USB แล้วนะคะสามารถใส่ USB ได้เลยนะคะหรือจะเป็นที่เสียบบุหรี่นะคะก็ได้เหมือนเดิมคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่อย่างที่การบอกคันนี้ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ ใหม่มากๆเลยพวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้ก็พวงมาลัยแบบใหม่นี่ที่การบอกก็คืออันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของระบบไฟแล้วก็ประตูไฟฟ้านะคะเปิดทางด้านซ้ายหรือด้านขวาสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวการพาไปดูนี้เลยค่ะตัวกระจกนะคะ นี่ใหม่มากๆนะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวการจะเปิดพวก book service ให้ดูแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะจะมีทีวีอีกจอหนึ่งก็คือจอข้างหน้ากับจอเพดานนะคะจะมีทีวี2จอนะคะแล้วก็ ครบเลยนี่เดี๋ยวการให้ดู อย่างแรกเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะซื้อสดนะคะคันนี้เนี่ยจะมีนี่ประกันป.1 ของวิริยะนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะประกันป.1 จะถึงเดือน 6 ปี 64 ก็คือปีนี้เดือน 6 ปีนี้นะคะสามารถใช้ต่อได้อีก 3-4 เดือนนะคะประกันป.1 แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นคู่มือนะคะคู่มือเอกสารแล้วก็ book service นะคะคันนี้ครบเลยนะคะส่วน book service นะคะเขาก็เข้าศูนย์มาตลอดเลยนี่เลยค่ะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะนี่มีการเข้าศูนย์ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คประตูไฟฟ้าอะไรนี่ครบเลยนะคะเพิ่งจะเข้า ล่าสุดไม่นานมานี้เองค่ะนะคะสามารถที่จะเข้าไปที่ศูนย์เช็คทุกอย่างได้เลยนะคะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวการจะพาไปดูเบาะข้างหลังนะคะว่าใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ การไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าประตูไฟฟ้าเนี่ยเขาเปิดปิดอัตโนมัติเลยนะคะ สามารถนั่งได้เลยนะคะ แล้วด้วยเบาะตรงนี้นะคะ อย่างที่การบอกคือนั่งสบายมากๆ ผู้สูงอายุนะคะ จับตรงนี้เลยนะคะ และก้าวขึ้นมานะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็โอ้โหขาเนี่ยยังไว้ได้อีกเยอะเลยนะคะ นี่ขายังไว้ได้เยอะเลย แล้วที่นั่งเนี่ยนั่งสบายนะคะ ไม่ได้อึดอัดเลย แม้จะเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ นั่งไม่อึดอัดเลย แล้วถ้าสมมติว่าอย่างการเนี่ย ไม่มีคนนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ จะไว้ของไว้กาแฟนะคะ พับมาได้เลยนะคะ หรืออยากจะนอนนั่งไกลๆเมื่อยนี่เอานี่ลงมานั่งได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ หรือจะดูทีวีนะคะ ทีวีจอใหญ่มากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องชะเง้อดูจากข้างหน้าดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีทีวี2จอ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่การบอกก็คืออุณหภูมินะคะ คนข้างหลังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยแอร์เนี่ยแอร์จะเป็นแอร์3ตอนนะคะ ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าแอร์จะมีทั้ง2ฝั่งเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ด้านบนจะเป็น3ตอนเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่จะเข้าไป แถวที่2ที่3ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่พับนี่แค่นี้เองนะคะ แล้วก็เราเข้าไปนั่งได้เลยง่ายๆนะคะ แค่นี้เองนี่นะคะ ง่ายมากๆแค่นี้นะคะ แล้วนั่งได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวการให้ดูขาเลยนะคะ ขาก็ไม่ได้ติดเลยนะคะ แล้วสามารถปรับได้เลยจะเอนนอนอะไรได้นะคะ สะดวกสบายมากๆ หรือลูกค้าบางท่านนะคะ อยากจะซื้อรุ่นนี้แล้วเอาไปแปลงเป็น7ที่นั่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ ความประสงค์ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ สามารถจะทำได้เลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนเบาะเป็น7ที่นั่ง VIP ก็สามารถทำได้นะคะ หรือจะใช้แบบนี้ 11 ที่นั่งนะคะ ก็ได้อีกเหมือนกันจะขนของนะคะ บรรทุกคนบรรทุกของได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าภายในเนี่ยเขากว้างมากๆเลยนะคะ เราสามารถทำทุกอย่างได้ภายในรถเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวการหมุนเบาะให้ดูว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถที่จะหมุนนะคะ หมุนได้เป็น 180 องศานะคะ ง่ายมากๆนะคะละมือขวานะคะ จับ มันจะมีตัวง้างอยู่นะคะ แล้วเราก็ทำการหมุนแค่นี้เองค่ะ นี่ ง่ายจริงๆเลยนะคะ เช่นง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีน้องนะคะ มีลูกมีอะไรให้เขานั่งคาร์ซีทนะคะ เราป้อนข้าว นั่งป้อนข้าว นั่งป้อนยาได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่งคือมันอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุคือมันได้หมดเลยนะคะคันนี้แล้ว การยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยที่การย้ำว่ามันใหม่มากๆเนี่ยเพราะว่าไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ มี book service นะคะ การันตีเลย แล้วก็สภาพเดิมๆ แล้วยังได้ตัวท็อปสุดอีกนะคะ แค่ประตูไฟฟ้าก็คุ้มแล้วค่ะคันนี้ งั้นเดี๋ยวการพาไปดูโปรโมชั่นพิเศษของรถคันนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายนอกและภายในของรถคันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเหมาะกับรถครอบครัวจริงๆนะคะสำหรับการเองเนี่ยการยังคิดเลยนะคะ ถ้าการมีลูกนะคะ หรือ เอาครอบครัวมาอยู่ที่นี่การก็จะใช้รถสไตล์แบบนี้เลย เพราะว่าไปไหนไปได้ทั้งครอบครัวนะคะ เลี้ยงเด็กข้างในก็ได้นะคะ เด็กสามารถเดินนะคะ ทานอาหารอะไรได้หมดในรถนะคะ อเนกประสงค์จริงๆ แล้วคันนี้เดี๋ยวการย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Hyundai H-1 นะคะ 2.5 Deluxe นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นปี 2016 นะคะ แล้วไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดแล้วการนะคะ ขายเพียงแค่ราคา 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสีดำด้วย เอารถสวยๆ ไปใช้สภาพดีๆ แล้วโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ขึ้นตามนี้เลยค่ะนะคะออปชั่นของรถเนี่ยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ จะเป็นกระจังหน้าตั้ง แล้วก็นะคะออปชั่นที่เพิ่มมาของตัวนี้นะคะที่เห็นหลักๆเลยนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะเกียร์ออโต้ 175 แรงม้า เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีประตูไฟฟ้า 2 ข้างมาจากศูนย์เลย แล้วก็จะเป็นกล้องวิว 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็จะเป็น คันนี้จะมียางใหม่ด้วย ยางใหม่สีเส้นปี 2019 นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ภาษีพรบ เราให้ 1 ปีเต็มเลยค่ะ ปี 65 ทั้งปีเลยนะคะ ก็คือลูกค้าจะได้ภาษีพรบใหม่ปี 65 กันเลยนะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ พิเศษเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดการไม่มีแวต 7%นะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง 959,000 บาทออกรถได้เลยนะคะ เราฟรีค่าโอน ฟรีแวต 7%แล้วยังมีประกันป.1 ของวิริยะถึงเดือน 6 ปีนี้กันเลยนะคะโอ้โหครบมากๆเลยสำหรับลูกค้าซื้อสด และสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะพิเศษไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถฟรีดาวน์เลยค่ะคันนี้มาฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็นะคะผ่อนเพียงแค่ 16,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วผ่อนสูงสุดได้ 7 ปีเลยค่ะ แล้วคันนี้เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79 เท่านั้นนะคะ พิเศษมากๆเลย ลูกค้าเข้ามาคุยกับการก่อนได้เลย จะผ่อน 5 ปี 6 ปี 4 ปีนะคะ เข้ามาคุยเรื่องดอกเบี้ย คุยรายละเอียดกันเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดี ลูกค้าไม่มีเครดิต ลูกค้าติดแบล็คลิสต์เข้ามาคุยได้เลยค่ะ การปรึกษาฟรีแล้วก็ดูแลลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ ด้วยความจริงใจนะคะ เข้ามาคุยกันได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูรถที่ร้านไลออนคาร์ทำยังไง ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ จะโทรมา inbox Facebook YouTube Line นะคะ inbox เข้ามาหาการได้ทุกช่องทาง หรือจะเข้ามาที่ร้านไลออนคาร์นี้ได้เลย เพียงแค่ พิมพ์ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองแค่นั้นเองค่ะ ลูกค้าเข้ามาถึงที่ร้านนี้ได้เลย เพราะว่าปักหมุดอยู่ที่หน้าร้านนี้ได้เลยนะคะ อยู่ที่หน้าร้านนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สภาพป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าทางการเนี่ยจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีนะคะ แล้วก็ตรวจสอบสภาพรถก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าแน่นอน แล้วยังจะฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเอารถสภาพป้ายแดงไปใช้เลยนะคะ ส่วนวันนี้การรีวิวรถคันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อการมาได้เลย หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจรถร้านไลออนคาร์ของเรากด Subscribe เลยค่ะ หรือกดติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวการจะมีรถใหม่ๆ ไม่น้อยๆ มานำเสนออีกเช่นเคย ลูกค้าจะได้รู้ว่ารถร้านไลออนคาร์ของเราเนี่ยรถสภาพสวยแน่นอนนะคะ ไม่มีแบบว่ารถตัดต่อรถชนหนักรถอะไรไม่มีค่ะ เพราะเราการันตีให้ลูกค้าทุกคัน เราจะการันตีเลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม แล้วมีเล่มทุกคันนะคะ เล่มสามารถโอนได้ 100% นะคะ ไม่มีแบบครึ่งๆกลางๆ ให้ลูกค้างงๆกันเลยนะคะ เข้ามาคุยกับการก่อนได้เลย การดูแลลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกคนเนี่ย ประทับใจแน่นอนนะคะ วันนี้กาญลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ หรือวันอื่นๆ กาญมีรถไมล์น้อยๆ เข้ามานำเสนอแน่นอน เพราะตอนนี้เนี่ยกาญต้องแอบกระซิบเลยนะคะว่ารถครอบครัวรถ7ที่นั่งเข้ามาเยอะมากๆ แล้วไมล์น้อยๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมาเดี๋ยวคลิปหน้ากาญจะมาเอาใจนะคะ ลูกค้าที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ต้องการรถวีลแชร์นะคะ เดี๋ยวกาญมารีวิวให้ดูเลยค่ะว่าฮุนไดที่มีวีลแชร์เนี่ยไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆเป็นแบบไหน ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้กาญขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ